วันนี้ที่เราไปปฐไอปัจฉิมนิเทศเตรียมความพร้อมที่จะไป สู่ระดับภาคจังหวัดขอนแก่นแล้วแม่รองนก เคยอยู่ที่ขอนแก่นมาก่อนที่จะมาอยู่ที่อุดรเพราะฉะนั้นสมรภูมิทุกพื้นที่แม่รองนกรู้จักดี นะคะแล้วชายหาดจะไปแข่งที่โรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัยซึ่งแม่รองนกเคยเป็นรองผู้อำนวยการอยู่ที่นั่น
เป็นยังไง
อย่าเพิ่งสวนฟังก่อนครับ แล้วก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่ก็อยู่ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัยเพราะฉะนั้นพวกเราได้เปรียบตรงที่ว่าถ้าการไป สนามแข่งวอลเลย์บอลชายหาดถ้าวอลเลย์บอลในร่มไม่ตรงกันเราก็จะ ยกกันไปเชียร์และถ้าวอลเลย์บอลในร่มแข่งแล้วไม่ตรงกับแมตช์ของชายหาด ชายหาดก็จะต้องมาให้กำลังใจเพื่อน นะคะตอนนี้วอลเลย์บอลในร่มรู้ไหมแข่งที่สนามไหน โรงเรียนอะไร เออเดี๋ยวเอาผังมาให้เพราะฉะนั้นมันไม่เกินความสามารถนะคะ เราพักที่โรงเรียนเทศบาลวัดกลางซึ่งแม่รองนกก็เคยอยู่โรงเรียนเทศบาลวัดกลาง รู้จักทุกซอกทุกมุม แล้วบ้านแม่รองนกก็อยู่ที่ขอนแก่นด้วย แล้วก็จะขับรถตามพวกเราไปดูทุกระยะทุกเวลาที่พวกเราเข้าที่พักที่วัดกลางนะคะ แล้วก็จะมีคุณครูที่ดูแลพวกเราไป ก็คือคุณครูแหม่มคุณครูวิทยาคุณครูพีรพล นะแล้วก็ คุณครูปอ ทีนี้ พวกเราไปอยู่ที่นู่นพวกเราก็จะต้องเคารพกฎกติกาก็คือจะต้องตรงต่อเวลาถึงเวลากินกินถึงเวลาซ้อมซ้อมถึงเวลาไปแข่งเราก็ต้องพร้อม แต่ที่สำคัญที่สุดแม่รองนกห่วงก็คือ ลูกที่รู้สึกมีอาการไม่สบายรู้สึกปวดหัวตัวร้อนเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บคอหรือมีอาการถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเกิด ไป ช่วงที่เป็นแมตช์แข่งแล้วเกิดมีรอบเดือนเกิดมีประจำเดือนหรือว่า ท้องเสีย หรืออะไรต่างๆเนี่ยให้รีบบอกเลยนะแล้วเราไม่มีตัวสำรองเลยนะ หก หก เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือสุขภาพที่เราจะต้อง ส่วนผู้ชายนะคะนักกีฬาชายเนี่ยแม่รองนกก็ มั่นใจอยู่ว่าพวกเราเนี่ยเป็นเด็กดีในส่วนของการที่จะเชื่อฟังคุณครู หลายๆคนจะบอกว่าเด็กผู้ชายจะดื้อกว่าเด็กผู้หญิงแต่ทุกวันนี้ปทผู้หญิงดอก ผู้หญิงเขาจะมีความมั่นใจเขาจะมี อาจจะมีความมั่นใจในตัวเองพอสมควร จึงทำให้ สภาพทุกวันนี้ผู้หญิงน่ะจะดูดื้อกว่าผู้ชาย แต่ไม่ใช่ลูกของทอหนึ่งที่แม่รองนกดูแลอยู่ก็แล้วกันอันนี้เชื่อใจนะเราเชื่อใจกันเราวัดใจกันเพราะฉะนั้น เราก็จะร่วมทางไปสู่เป้าหมายของการเป็นนักกีฬาเยาวชนที่ดีมีคุณภาพ มีการวางแผนชีวิตมีการปฏิบัติ ตามกฎระเบียบ ของการเป็นนักกีฬาและที่สำคัญจะต้องมีมารยาท ใครไม่มีมารยาทไม่รู้ความเหมาะความควรอันนั้นคือรู้อะไรก็ไม่เท่ากับรู้จักความ เข้าใจไหม รู้จักความนะรู้จักความนะลูกเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมครับ เออใครจะมีความรู้ถึงระดับด็อกเตอร์ด็อกแต้อะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่รู้จักความก็ไม่มีความหมายเพราะฉะนั้น แม่รองนกเชื่อมั่นว่าลูกๆเป็นพี่ใหญ่ของทอหนึ่งอยู่ป หก ป ห้าจะขึ้นป หกก็มีหรือพี่ป หกซะส่วนใหญ่เนี่ย จบออกไปจากทอหนึ่งแล้วจะต้องเป็นคนที่มีคุณภาพเหมือนแม่รองนกนี่จบจากทอสี่เด็กวัดตั้งแต่สามสิบกว่าปีที่แล้วสามสิบสี่สิบปีที่แล้ว แม่รองนกอ่ะอิจฉาเด็กทอหนึ่งจะตายแต่แม่รองนกอยู่ทอสี่ ซ้อมก็ไม่มีสนามดีๆอย่างนี้แต่แม่รองนกยังเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลได้เหมือนพวกเรา แล้วก็เล่นเก่งด้วย แล้วก็มีวินัย เออถ้าไม่มีวินัยแม่รองนกเรียนไม่จบถึงระดับ ตรีโทเอก นะคะเพราะฉะนั้นพวกเราถ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจก็ขอฝากเรื่องระเบียบวินัยแล้วก็พูดจากันเพราะเพราะ นักกีฬาหายากที่จะพูดเพราะเพราะไม่ค่อยมี อ่าแต่แม่รองนกรับได้ไหมสำหรับลูกๆที่น่ารักของทอหนึ่งรับได้ เล่นเป็นเล่น เรียนเป็นเรียน เพราะฉะนั้นเราก็จะสู่เป้าหมายที่สำคัญในชีวิตตามที่เราตั้งวันนี้ก็ขออนุญาตพบกับพวกเราเพียงแค่นี้นะคะเพราะฉะนั้น ขอเช็คความพร้อมด้วยเช็ค ระเบียบแถว เพื่อความพร้อมเพรียงทั้งหมดตรง
นักเรียนทั้งหมด
ยัง
เอ้ย
ยัง ตรงอยู่ตรง ผู้หญิง นะคะ แม่เชื่อว่าพวกเราเป็น กุลสตรีที่น่ารัก ไม่ไม่ไปแบบว่าใช้แข้งใช้ขาเตะเตะอะไรแต่ให้เตะลูกบอลในสนามเตะได้เตะหอดก้านข้อ ไฟตรงขามหุ่นเตะไปเลยให้ลูกข้ามแล้วก็ให้ ผู้ชายผู้ชายก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงด้วย อย่าไป ด่าพ่อล้อแม่หรือไปตบหัวตบหางหรือไปถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิง นะคะแต่ไม่ได้ห้ามนะเพราะว่าเราเป็นลักษณะเราเพื่อนกันอย่างน้อยๆเราก็มีความใกล้ชิดกันพอสมควรแต่ว่าไม่ควรที่จะไป โอบไหล่หรือว่าเดินจูงมือหรือว่านู่นนี่นั่นกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วก็พูดจาเพราะๆให้ความเคารพกับคุณครู ทุกคน แม่รองนกอนุญาตให้เวลาหลังจากนู่นนี่นั่นเจอหน้ากันหลังจากฝึกเสร็จแล้วอยู่ในช่วงผ่อนคลายอนุญาตให้เรียกพี่ได้ อนุญาตให้เรียกพี่ได้ช่วงผ่อนคลายถ้าใครมีความรู้สึกว่าอยากจะคือคือซีเรียสมาหาพี่นก นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณครูเรียกโค้ชเรียก ตอนนั้นพวกเราต้องบอกเลยว่า ด้วยความเคารพ โค้ชและ ผู้บริหารเราก็ต้องอยู่ในระเบียบวินัย เรียกได้ตามที่พวกเราเคยเรียกคือแม่รองนกท่านผอ. ท่านรอง คุณครูนะคะโอเคไหม โอเคนะวันนี้ขอให้นอนหลับฝันดีแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ไปพักผ่อนอาบน้ำอาบท่า
ครับ
สัมภาระ เช็คดูถ้าขาดเหลืออะไรรีบแจ้งผู้ปกครองเพราะวันพรุ่งนี้เราจะเตรียมตัวแล้วนะคะ เช้าวันที่เก้าเราจะเดินทางไปขอนแก่นไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนอ่ะโอเคทั้งหมดแถวตรง อ่ะเลิกแถว
นักกีฬาทั้งหมดขอบคุณท่านรอง ขอบคุณครับท่านรองนักกีฬาทั้งหมดเลิกแถว
ค่ะ ค่ะ
เฮ้
เฮ้ เยี่ยมมาก